ทักทายสบายดีตอน 9 โมงพี่น้อง หลังจากมากินกระเปียกแล้ว เฮาก็สิมาเล่นสวนสัตว์จ้า กับทิพย์น้อยแต่เช้าๆ โลด นี่ทิพย์น้อยก็อยากมา อยากมา อยู่ใกล้ๆ เฮือนยังดอก มายังลูก มันตำหัว เออ <laughs> เจ้ามาได้เห็นเอง เอาออกเลย มันใหญ่ๆ แล้วก็ยังขี่ โอ้
บางคนจะโยกไอ้นี่
ให้เราขี่เองเลย
มันบ่ไป
บรรยากาศเย็นๆ พี่น้อง อากาศดีๆ จ้า บรรยากาศค่ะ เย็นๆ ลมเย็นพัดใบไม้ ห้องน้ำ อู้ สวนสัตว์จะลุกบ่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศ นั่งอยู่เนาะ ตอนเช้ามันห่มอยู่ ก็สวยมาจากน้ำสิแดด
นี่แม่เขาขี่สองรอบ
ขี่รถ ขี่รถเด้อ
เขาขี่สองรอบ ขี่สองรอบเป็นแล้ว นี่บังเฮาขี่สองรอบ
เออ ขี่แล้วลูก ขี่แล้วลูก คนมาสวนสัตว์อีกแล้วพี่น้อง ไป นำคนมา ทิพย์น้อยไปแล้ว โอ้ แดดมาแต่เช้าก็ยังท่องแดดเนาะ โอ้ ยังว่าอยู่ฮะ ยังนี่ฮะ มาพี่น้องมาเด้อ สวนสัตว์บ้านข่อยได้ สวนสัตว์บ้านข่อยมาเด้อ ใกล้ๆ เฮือนนี่แหละ พวกทิพย์น้อย เออ ปลูกดอกไม้อะ ไม่มีห้องน้ำ ไม่ใช่ห้องน้ำนะ ขอห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ไปเข้าห้องน้ำกับพี่น้อง
บ่ เจ้าหน้าที่ก็มากินเนาะ
เออ ตื่นหมด นกกระจอกเทศ เจ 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 ป้อนให้เฮาแน่ เฮาย้าน เฮาย้านมันงับเลย ป้อนที่นี่ ป้อนที่นี่
เยอะแล้ว เยอะแล้ว
ป้อนนกกระจอกเทศมาเร็ว
ย่างมาไว้
มาคุมมาเลย เฮาย้าน
เดี๋ยวสิ
เฮ็ดเองเด้อ
ให้ตัวใหม่แน่ บ่แล้วลูกป้อนแล้วเนาะ
มันเฮอได้ปะ มันเฮอได้จ้ะ ดอกกระจอกเทศบ้างเท่านี้นะ โอ้ยไม่แรงไปกันไง เอามาให้อีกไหม เออมาก็กินลูก ติดต้องมาพี่น้องเกลือ บ่ได้กินน้ำหมูเลย คอมันเห็นบ่คอ กินแล้วไปไปเอาหัว ไปไปนี่นะ อ้าวฟังพัก
ดอกทานตะเวน
ไปไปเบิ่งดอกตะเวนพี่น้อง เออปลูกดอกไม้ไง
นี่แม่ดอกตะเวนช่วยชะมัด
สวยปะ
สวย แม่ถ่ายรูปอยู่นี่กับตอนนี้
เพิ่นปลูกดอกไม้พี่น้องมาสุดก่อนยังบ่มีได้ดอกไม้นี่ไปหากันมาปลูกเองเบิ่งดอกไม้ ว้าว ไปให้แน่ไปให้แน่ โอ้ เพิ่นเหี่ยวมาลุงพุ่งพัวอยู่บ่ได้เพิ่นถ่ายให้แน่พ่อ มาพี่น้องสวนสัตว์บ้านขออีกเบิ่งแน่นี่นกกระจอกเทศ ว้าย บ้านเจ้ามีบ่บ้านเจ้ามีบ่บ้านมิ้นได้เด้อสวนสัตว์บักใหญ่หนึ่ง เห็นบ่คอ ตื่นนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตื่นแท้อ้าวนกอีสังอันนี้นกแก้วอีสังอันนี้นกแก้วขมิ้น มันหุ่มมาเบิ่งนี่อีกแล้ว เฮ้ยเห็นบ่พี่น้องคออีสังอันนี้ ตาย่านกัน แค่อยู่ในป่าพบแล้ว เหม็น เหม็นก็กินกล้วยบ่ เหม็นพี่น้องเลย ในคอก มีหลายอย่างไหน ไก่ตอก ตอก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  ตอกตอกตอกไก่ตอกอยู่นี่พี่น้องอยู่โกงบูน ลูก นกกระจอกเทศนี่ ลูกนกกระจอกเทศ ไก่งวง ไก่ตอก นกยูงนกยูง นกยูง อีนางหากระต่ายได้ไหมแครอทว้าวกระต่ายกระต่ายพี่น้อง มาเนอะมาเนอะ ทิพน้อยให้ มากินกระต่ายจ้า ลมหนาว ป้าลูก ให้ลูกมันน่ะมันออกลูกแล้วป้าลายอยู่เลยจักตัวน่ะ
นี่ลูกจะกงมันเลย
ป้าออกลูกเป็นเจ้ากระต่าย
แม่เขาอยากเต่าลูก
มาขายแพงพอเนาะ จะเลาะลงหลุมไปหาปูหาปลาไปเนาะ ໄປ ຢູ່ໃສເອີ ນັ້ນກໍອີກ
ແມ່ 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 ມາ ມາ
ໄອ້ຫ່ານີ້ກິນ
ແມ່ເອີຍ ມາກໍກິນໝາກແຕງໄດ
ແຕງກິນໝາກກ້ວຍ
ມາກໍກິນໝາກກ້ວຍປະ ຄັນໄດ້ມາຢູ່ພຸ້ນ ແມ່ເອີຍ ມາຢູ່ພຸ້ນ ວ້າວ
ນາງ
ຄັນໄດ້ມາຢູ່ພຸ້ນ ເຂົາບອກແລ້ວ ມາມັນຢູ່ພຸ້ນ.
ມາເພີ່ມມັນ ບໍ່ແພ້ຕົວນີ້ ເພິ່ນຊິເອົາໄປໄຫນ ເອົາຄ່ະ
ບໍ່ ແມ່ຈະນີ້ກິນ
ຍັງສອງອັນນະ ນີ້ແບ້ນີ້ເດ້ຊະ ແບ້ຕົວນີ້ເດ້ ຕົວດຳນີ້ເດ້ ງານໝູ່ ນາງຢ່າເຮັດ ເຮັດ
ແມ່ ເຂົາຢາກໄປປ່ອຍອາຫານແພະ ແມ່ ຢາກໄປປ່ອຍອາຫານນັ້ນນະ ອາຫານໝາ
ໄປ ໄປ ໝົດແລ້ວ ໝົດແລ້ວ
ເຫຼືອອັນສຸດທ້າຍ
ໄປ ໄປ ນັ້ນ ນັ້ນ ນັ້ນ
ແມ່ຄືເອົາໄມ້ມາ
ໂອ້ຍ ແດດ ແດດ ແດດ
ຊື້ໃຫ້ແດ່
ເອົາ ເອົາສອງອັນ
ແມ່ເອົາໄປໃຫ້ໝາກິນນະ ໝາຢູ່ພຸ້ນ
ເອີ ມັນເຕະຈະໄດ້ ເອົາລະ ເຈັບທ້ອງແລ້ວ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປຍ່າງໄປ ບາງປາ ບາງເກືອປາ ແດດ ແດດ ຢູ່ປ່າຢູ່ດົງພີ້ນະພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດ ເມື່ອຍເດ້ ຢາກຖ່າຍວິວ ຢາກຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ກໍເມື່ອຍແທ້ໆ ແດດກະເດາະ ຖ້າຊິດຸ ດຸກໍເຮັດໄປໂລດເດີ ຂ້ອຍນະສະບາຍ ມີເວລາກໍຈັ່ງເຮັດ ຂ້ອຍສະບາຍໃຈ ຂ້ອຍແບບບໍ່ເມື່ອຍບໍ່ຮ້ອນຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍເຮັດຄລິບນະ ຄຳເຮັດໄປລະເມື່ອຍຮ້ອນຕົວເອງ ເຊົາ ເຊົາ ບໍ່ເຮັດ.
ອາຫານປ່າແລ້ວທຸກຄົນໄປນີ້
ໂອ້ ທິບນ້ອຍແລ່ນແລ້ວ ກອງໄມ້ ໄມ້ໄຜ່ບ້ານອັນນີ້.
ແມ່ ອັນນີ້ເອົາໄວ້ຖິ້ມ
ຂີ້ເຫຍື້ອ ມີບໍ່ໜໍ່ໄມ້ເນາະ? ຮະ ຄືຊິມີເນາະໜໍ່ໄມ້ນີ້ ເຫັນນະ ແຕ່ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດ ມາເດີ ຣີສອດສະຫວັນຟາມພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດນະຢູ່ໃກ້ໆເຊໂນສະຫວັນກໍມາຫຼິ້ນເດີ ຢ່າລືມມາຫຼິ້ນເດີ ຣີສອດສະຫວັນຟາມ ນ້ອງ ໄປ ອີນາງມາເກືອຢູ່ຮົ່ມພີ້ ຢ່າໂງ່ແມ່ນາງ ຮົ່ມກໍມີລູກ ຊິແລ່ນໄປຍັງແດດຫັ້ນ ມັນມາເອງ ອ້ວແລ້ວບັດນີ້ ຕົວແລ້ວບັດນີ້
ຕົວ ຕົວ
ຈວກແລ້ວບັດນີ້
ແມ່ ມັນມີສະກິດຊີດຢູ່ພຸ້ນ.
ป้าเริ่มมาเยอะเลย
มีแต่ปลาในคำ ปลาคาร์ฟ มีแต่ปลาคาร์ฟพี่น้องเอ้ย ลงของลงมาเดียว มีแต่ปลาคาร์ฟ
ปลาก็หลาย
มีแต่ปลาแดงนะนาง ปลานิลปลาป่าบ่มาบ่ขึ้นมาเลยมื้อนี้ ว้าย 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 ว้าย
ปลามันหิวข้าว
โดย ปลามันหิวข้าวแล้ว มีแต่ปลาคาร์ฟนะเฮ้ย โอ้ มีแต่ปลาคาร์ฟพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน นั่งอยู่ในฮ่มพี่น้อง ฮ้อน ก็เลยจะใส่แขนยาวออกละ บรรยากาศ ฮะ มันเป็นศาลา ศาลาแคมน้ำพี่น้อง เมื่อยแดดนะ